การเดินทางเตรียมกันเองนะ
เดี๋ยวพี่ค่าค่ารถไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ
ไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ย
เอ่อ
บาทเอง
สี่สิบสองหรือห้าสิบสองเนี่ยแหละไปกลับก็ร้อยหนึ่งอะ
ดูบีนะจ๊ะ
ครับพี่อาจไม่มีเงินไปเลยเดี๋ยวต้องดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ตัวยาวจ้ะ
ดูไหน
ดูยาวอยู่
L ครับ
L ได้
หรือเล่น L อยู่แล้วครับ
มา แล้ว
ไปสลับกันเร็วเอเข้าระเบิด นั่นไง
โอ้ ผ่าน
L มี L มี
เฮ้ยไหนวะ
อ่ายิงอยู่กลางอยู่ ตับ A แล้วนะ
สัตว์ต้องหนีกูจากไหนวะเนี่ย
เอ ได้ถอย L ตัวนึง แหมจะเอเห็นนะ
หลัง A มั้ง น่าจะอยู่บ้าน
โอ้โหไอสัตว์กูว่าแล้วไอ้ด็อปกูคุ้นๆ ไอ้เหี้ยลูกซอง
ดักเลยดักเอไปเลยเดี๋ยวดูบีให้
อยู่หลังเออยู่หลังเอเตแล้วแต่
เอปะ
สวยงามยิงว่าว
อ๋อ
ว่าวแบบไม่โดนเลยแหละ
เฮ้ยมันฟรีไฟเล่นได้ไหมหมดในเกมเนี้ย
เออทำไมดูเอเยอะจังเลยดูบีเยอะดูบีกันเยอะจังเลยวะ
โอ้ทนายทนายอยู่หลัง
ช่วย
ทนายอยู่บีอ่ะ มีอีกปะ เอาไอห้องกลางมี ระวังห้องกลางโดด ระเบิด ถอยได้ก็ถอยถอยนะ อยู่กลางอยู่กลาง
ใหญ่รออยู่ เยอะมั้ง
L สามตัวประมาณสามสองสามตัว
น่าจะโยกเอ
คำนวณ
เฮ้ยเอเข้าเอเข้า
เข้า
ไม่เข้าอยู่หลังเอว่ะ
ตัวนึง
โอ้ลูกซองอยู่หลังเอ
สวย
เอไหวไหม
เอเยอะเอเยอะเอเยอะสามตัว
เจ็บ
ไหวอยู่ไหวอยู่
เจ็บเจ็บไอ้ด็อปเจ็บ
ตาย
ไอ้ด็อปตัว
เฮ้ยเอเข้า
เอเรีย
โอ้โหหลังเอหลังเอ อาร์อยู่หลังเอเลย
โอ้โหในบอมในบอมในบอม หลังเอตัวหนึ่งหลังเอตัวหนึ่ง
คัตเตอร์
ตัวก็ได้ลึกลึกลึกเบลลึก
โอ้โห แม่นที่ไหนไอ้เหี้ย
แม็กหมดเบลเข้า
ไปหมดไปไปไปซ้ายมือซ้ายมือ
เอา สับทำไม ถือปืนอยู่เคาน์เตอร์ก็พอแล้ว
ถือแล้วเมื่อกี้อะ
จะวิ่งเข้าไปทำไมไม่อยู่เคาน์เตอร์
แม็กหมดไงฮะแม็กมันหมดไง
คิวอ่ะ ก็แม็กมันหมดจะไปเหลาไง
เห็นพี่เบลเห็น
เหลาไม่ไงล่ะวินเสียไหมล่ะ
เออยาวมียาวมี
เอมา
แนวโล่ง
เอเข้าไม่บอกแล้ว
เอาแล้วไม่บอกว่ายิงโดนเนี่ย ไม่ได้หลบเลย
เอเข้าก็บอกดิ
มันอยู่ในเอมันอยู่ในเอ
ลูกซองลึกลูกซองลึก ช้า
หลังหลัง
รู้เลย
L เหรอ
ไม่มี ขอคืน
ตรงไหนอะ
<laughs> ผมมาขอคืน เตะกูเงียบเลย L มา L มาคิด L คิด L
เอเข้า ไม่เข้า
ตามไป
เอเข้าเอเข้าสวย เหลือคนยิงถังอะสวย
สวยงามสวยงาม
เหี้ยลอง
บ้านบ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
ต้องไหน
ดันนี่เต้ดัน
โอ้ยเหี้ยมองเลย
เคมอยสัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ต้องไหนอ่ะ
เต้ระวัง
เตะกูนอนเลย
เต้ดันเถอะ
กลับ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 เตะกลับเตะ
อยากไม่ไหนอ่ะ
กูบอกให้กลับหลังเอเข้าหลังเอเข้าหลังเอมาหลังเอมา
แตก
เย็ดโด
ไข่ฉลวงไงครับ
<laughs> ไข่ชะลู
เฮ้ยได้ยินติดเมื่อกี้มันเคมอชัดๆเลยอ่ะ
ก็วิ่งผ่านไปแล้วไม่โดนไง
เดี๋ยวกูใช้มั่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันโอเคเหรอ
มันใช้เองอ่ะ โอเคได้ไงมันใช้เองอ่ะ
โอ้โห ไม่ว่างกำลัง
เฮ้ย
L L L L
ไป
L เยอะ L เยอะ
โยกละ ได้ดูไว้นะ
ไอ้เหี้ยเคมอ
นั่นไงเห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันใช้
ดันทำไมแล้ว
เดี๋ยวกูใช้มั่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โนเคป่ะ
ไม่โนมันใช้เองแล้ว
มียาวนะ
มันจะมาโนมาโนเลยล่ะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ฟัง ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันละไม่ต้องดันละเทไตดันยาวคนเดียวพอ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ใหญ่ไปดูชื่อห้องดิมันว่าไงโนเคป่ะ
ไม่รู้อ่ะใช้แม่งไอ้
บีเข้า
เอ้า
เหี้ย
เอาอ่านชื่อดิ
บนห้องบนห้อง
บนไม้ตัวหนึ่ง
ไม่โน มันไม่โน แฟน
กูเอามาแล้วกูเอามาแล้ว
ปากแม่งเลยปากในเอเลย
อืม เอาละ
กูเอามาแล้ว
ปลอดภัยกว่า
เฮ้ยคราวนี้กูจะวางให้เต็มห้องเลย
เล่นมาเล่นกลับกูไม่โกงให้สัตว์
หลังเอมาหลังเอมา
เบิร์ด
เตเต
เคมอกลางแล้ววะ
ยาวสองยาวสอง
ไอ้เคมอของผมกลางอ่ะ
กูปักกูปักเคมอไว้จุดวางเออะ
ตามไป
ไปแอลขึ้นแอลขึ้นแอลขึ้น
โอ้ยสัตว์เอ้ยหัวหวีอะ
แอลมี
ไม่ตาย
ยาวตัวหนึ่ง
ยาวตัว
L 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 ขวา ใหญ่ยิงอะไรวะใหญ่กดแช่ทำไมอ่ะ
แล้วอีก
ชิบหายแล้ว
ยาวมาเยอะเลย
คนไม้ ล่างมาปาล์มล่างมา ตัวไดหน้าแล้ว เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ เสียงไม่แปลกๆโทษโทษโทษอันนี้ไม่รู้จริง
มียาวไหวเปล่าใช่ไหม
อย่าช่วยเอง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 
อืม
อย่ายิงถัง
โอ้ยหลังเอมา
แม่งยิงไม่มาไอ้สัตว์ L ป่ะ
หลังเอ
เอาโล่งโล่งโวยมาลูกนึงครับ
นาย L มีตัวหนึ่ง
โดนดิสัตว์
เจ้า
เอาเอเข้า
เอเข้าเอเข้าเอเข้า
วางแล้ว
Double kill. Bomb has been planted.
โดนดิที่อ่ะ มึงวิ่งไม่โดนส้นตีนแล้วแก้ได้แก้แก้ได้แก้
แก้ไปแก้ไปแก้ไป
ไม่ไงแกไป
หลังเอตัวหนึ่ง
แก้ไปดิเอา
ซองเฮ้ย
ตายไปแล้ว
ซองซองมาจากไหนโดนซอง
ไอ้ยี่อยู่หน้าอยู่หน้า
โอ้โหไอ้สัตว์
ข้างหน้าเห็นว่าเนี่ยซองอ่ะเนี่ยเห็นปะ
อยู่ไหน
ยังไงในนั่งหน้า
หน้าหน้าเอะ
นั่งหน้าซ้าย
หน้าเด้งไอ้เหี้ย
ไม่เห็น
ไอ้สัตว์เอ้ยมาเต็มเลยที่กอง
Okay, let's go.
กันยาวแม่งก็ไม่เสียเข้าไอ้สัตว์เอ้ย
มันเป็นแผนวิชาการครับ
ไม่เตะ ระเบิดเตะระเบิดหลัง
ไปถอยไปอะ L หนึ่ง
แอลขึ้น
เดี๋ยวขึ้นเองปัง สวย ห้อง L ป่ะ L เตะห้อง L ห้อง L เตะ
L L L
สองตัว L สองตัว
ดูเอไว้ดูเอไว้
L สองตัว
L ตัวเดียว L ตัวเดียว L ตัวเดียว เราได้เปรียบแล้ว สะสมคนไว้ ใจเย็นไว้ ยังยังยังอยู่หลังเอ
ยังยังยัง หลังเอตัวหนึ่ง
วางเคมอไว้อะออกไปข้างนอกเลย วางเคมอไว้ล่ะออกไปอยู่ข้างนอกเลย
หลังเอมีหลังเอมี
เรารู้ว่าเราเอวางเคมอไว้อะไม่ต้องไปอยู่ข้างในหรอก
เบลวิ่งแล้วอ่ะ
เบลเช็ค L ก่อน
เต้เก็บลูกมาหน่อยเต้
เชื่อมเชื่อม
ซ้ายมี
หลังเอหลังเอ หลังเอแล้วลูกซอง หลังรถบรรทุก เคมอวางอยู่ไม่ไม่ต้องปล่อยนะ หลังเอหลังเอ ซ้ายมือเบล ลุมเลยก็ได้ลุมเลยก็ได้ สวย
จ้าไอสัตว์เคมอน
Okay, let's go.
เอไม่ได้ช่วยนะปา
อืมอืมเดี๋ยววางของไว้แล้วก็วิ่งแล้ว
เดี๋ยวดันฝั่งนู้นเดี๋ยวดันฝั่งยาวให้
สวย ยาวแตก
ตัว นั่นแหละ
อีกตัว
โอ้ยเชื่อมเต็มเชื่อมเต็ม
มีมีมี มีหน้า L มี
ไอ้เหี้ยไม่จะโดนเคมอกูแล้วยาวยาวยาวตัวนึง
โอเคโอเคโอเค เอาขึ้นบอกปาล์มกลางแตกกลางแตก
ผมรอ L รอ L เหมือน L รู้อะ L ขึ้น
ปาล์มปล่อยปาล์มปล่อยมันขึ้นมา
ก้มอยู่ก้มอยู่ L ก้มอยู่เคาน์เตอร์
L อยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้ว
กลางมี กลางมีหน้า L มี
กำลังเช็ค
L E L
L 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 เสียง L
ลูกซองลูกซองอย่าแลกใหญ่เข้าคุมเองอยู่ลึกเลยอยู่ลึกเลยอยู่ลึกเลยใหญ่กลับลึก
อาร์คอาร์ค
กลางตายหาย
ในในเอมีเคมออยู่สองลูก
คุยไอสัตว์ได้ยิน
Win.
เกมเคมอเฮีย